สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้กลุ่มโซลเลิงหวาย ประกอบด้วยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองสองห้อง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพล ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโนนศิลา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแวงน้อย และศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแวงใหญ่ กิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้กลุ่มโซลเลิงหวายได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน พัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้กับนักศึกษากลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตำบลที่รับผิดชอบดังนี้ โครงการค่ายวิชาการกลุ่มสาระพื้นฐานเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้กลุ่มโซลเลิงหวายได้จัดกิจกรรมให้กับนักศึกษากลุ่มเป้าหมาย เพื่อเสริมเติมเต็ม และพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนดังนี้ โครงการปฐมพยาบาลเบื้องต้นและช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน โครงการส่งเสริมคุณธรรม โครงการส่งเสริมความรู้เศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองสองห้อง ได้จัดกิจกรรมดังนี้ โครงการพัฒนาทักษะชีวิตอบรมให้ความรู้ในการป้องกันภัย โครงการพัฒนาสังคมชุมชน โครงการบริหารจัดการขยะ โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโนนศิลา ได้จัดกิจกรรมดังนี้ โครงการขับขี่ปลอดภัยใส่ใจจราจร โครงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมการทำกระถางต้นไม้จากยางรถยนต์ โครงการส่งเสริมการเรียนรู้เกษตรผสมผสานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพลได้จัดกิจกรรมดังนี้ โครงการอบรมให้ความรู้กฎหมายจราจรเบื้องต้นและการขับขี่ให้ปลอดภัย โครงการอบรมหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศาสตร์พระราชา โคกหนองนาโมเดล โครงการอบรมให้ความรู้หน้าบ้านสวยหลังบ้านสวน เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม โครงการอบรมกฎหมายจราจรและรณรงค์การขับขี่สวมหมวกนิรภัยความปลอดภัยบนท้องถนน การจัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มสนใจ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพล ได้ดำเนินการจัดจำนวน สิบสอง กลุ่ม หก หลักสูตร ผลการดำเนินงานจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแวงใหญ่ หลักสูตรการทำอาหารและขนม การทำขนมต้ม การทำขนมใส่ไส้ การทำปลาร้าทรงเครื่อง การทำลอดช่องสิงคโปร์ และหลักสูตรการทำทุง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโนนศิลา จัดกิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจ หลักสูตรการทำทุง ณ ศูนย์การเรียนรู้ตำบลทั้ง ห้า แห่ง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแวงน้อย หลักสูตรการทำอาหารและขนม การทำปอเปี๊ยะทอด กิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองสองห้องได้จัดกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมห้องสมุดชาวตลาด กิจกรรมห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองสองห้อง จัดกิจกรรมห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่วันคริสต์มาส ณ โรงเรียนบ้านสำโรง ตำบลสำโรง อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่น โดยนำกิจกรรมส่งเสริมการอ่านต่างๆ และของขวัญปีใหม่ ไปมอบความสนุกให้กับนักเรียน และบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอแวงใหญ่ จัดกิจกรรมสคสปันสุขสนุกกับการเรียนรู้ เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชน โดยการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ในพื้นที่รับผิดชอบศูนย์การเรียนรู้ตำบล ทั้ง ห้า แห่งในอำเภอแวงใหญ่ วันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้กลุ่มโซลเลิงหวาย ได้เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และร่วมพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สด ณ ห้องประชุมอำเภอทั้ง ห้า แห่ง วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองสองห้อง ได้จัดกิจกรรมรับใบระเบียนแสดงผลการเรียน จัดพิธีมอบใบระเบียนแสดงผลการเรียน ผู้สำเร็จการศึกษา หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองสองห้อง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้กลุ่มโซลเลิงหวายขอขอบคุณครับ